สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name ล้มโต๊ะ และก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมเนมจะพาเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผมกลับไปฟังบทสรุปของเมื่อวานกันก่อนดีกว่า แล้วค่อยกลับมาฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับผมซึ่งคู่แรกเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกเซเรียอาอิตาลีครับอยู่กันในบ้านของยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซัสซาโลและสำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเรานะครับผมซึ่งเมื่อวานเนมก็ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสครับเป็นราคาต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งบวกกับค่าน้ำล้นๆเลยแล้วสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้จริงๆเพราะเมื่อจบ 90 นาทีนะครับผมก็เป็นเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-0ครับทำให้บินบอลเต็งคู่แรกของเราเนี่ยรับเงินกันไปแบบเต็มคำเราไปลุยกันต่อในคู่ที่2เลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่2เนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกโคปาเดเรสเปนนะครับอยู่กันในบ้านของเกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าและสำหรับบอลเต็งในคู่นี้นะครับผมซึ่งเมื่อวานเนมได้ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เป็นราคาต่อปอนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้เพราะทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับบุกมาเก่งเหลือเกินครับสำหรับในนัดนี้บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-1นะครับผมก็เลยทำให้บินบอลเต็งในคู่ที่2ของเราเนี่ยยังไม่ผ่านประตูชัยที่เราได้กำหนดไว้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเราไปลุยกันต่อในคู่ที่3เลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่3เนมก็ยังคงอยู่กันในศึกโคปาเดเรสเปนนะครับผมอยู่กันในบ้านของแอตเลติกบินเบาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอาราเบสและสำหรับบอลเต็งในคู่ที่3ของเรานะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้เนมก็ได้ให้เพื่อนๆเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบินเบาครับเป็นราคาต่ออยู่ที่1ลูกแล้วเมื่อจบ90นาทีเนี่ยเจ้าบินเบาก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้จริงๆครับพอเมื่อจบ90นาทีไปแล้วสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านมาได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่2-0ทำให้บินบอลเต็งคู่ที่3ของเรานะครับผมกินกันไปได้แบบพอดีคำเลยครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่3เราไปลุยกันต่อในคู่ที่4เลยครับซึ่งในคู่สุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนี้เนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึก เอฟเอคัพอยู่กันในบ้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบนฟอร์ดและสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเรานะครับซึ่งเมื่อวานเนมได้ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกแต่เมื่อจบ90นาทีไปแล้วนะครับผมในนัดนี้เนี่ยเบนฟอร์ดเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันครับเพราะว่าบุกมาทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นจบสกอร์ไปได้ที่2-2ครับทำให้บอลเต็งคู่สุดท้ายของเราเนี่ยยังไม่สามารถผ่านประตูชัยที่เราได้กำหนดไว้แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเรากลับไปฟังบทวิเคราะห์สำหรับในวันนี้กันต่อเลยดีกว่าและในวันนี้ก็ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นที่น่าสนใจและให้เราไปทำกำไรกันในค่ำคืนนี้แต่ที่สำคัญและจะขาดไม่ได้เลยคือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยติดขัดปัญหาด้านการลงทุนกีฬาฟุตบอลนะครับผมสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดเนี่ยสะดวกคลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นการหยิบสถิติของทีมฟุตบอลแต่ละทีมครับมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้รับฟังและนำไปลงทุนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเนมได้ย้ำกับเพื่อนๆไปในทุกๆคลิปเลยครับว่าสถิติที่เราได้หยิบมาวิเคราะห์นั้นไม่สามารถการันตีได้เลยว่าจะถูกตามบทวิเคราะห์ 100% คือผมจะบอกเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับว่าถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยรู้สึกฟังแล้วขัดหูขัดใจก็สามารถเลือกเชียร์ทีมตรงข้ามได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเนมต้องขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันใหม่ในทุกๆวัน และบทวิเคราะห์ประจำวันพุธที่ 17 มกราคม 2567 เราไปเริ่มกันในคู่แรกเลยครับซึ่งในคู่แรกเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึก เอฟเอคัพอยู่กันในบ้านของเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าดูดีอยู่พอสมควรเลยครับแต่ว่าในตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่อันดับที่ 17 ของตารางลงสนามไปแล้ว 21 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 8 นัดเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 10 นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 38.1% แต่ว่าสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 11 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง 3 นัดเท่านั้นเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 นัด ซึ่ง win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 27.3%เราไปดูสถิติของทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยในตารางพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับที่ 14 ครับมีโอกาสลงสนามไปแล้ว 20 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 5 นัดเสมอไป 6 แล้วก็แพ้ไป 9 ครับซึ่ง win rate เนี่ยขึ้นไปได้เพียง 25%ส่วนสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านของเขาก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว 10 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ 3 นัดครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 4 นัด ซึ่ง win rate ของเขานั้นขึ้นไปได้ที่ 30%เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านกันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาได้เลยทำได้แค่เพียงเสมอไป 2 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด ซึ่งอัตราการทำเงินก็ไม่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้สักนัดเดียว เราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดที่เอเวอร์ตันมีโอกาสเปิดบ้านนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น ซึ่งอัตราการทำเงินนะครับผมก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ 2 นัดเสมอคืนทุนเรามา 2 นัดครับแล้วก็กินเงินเราเมื่อนัดที่เจอแมนซิตี้ไปได้แค่เพียงนัดเดียว แล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่0-0ครับแต่ว่าก็เสมอทั้งสกอร์แล้วก็เสมอทั้งราคาแฮนดิแคปมาเลยนะครับผมเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยเปิดออกมาเป็นราคาเสมอ เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันบ้างครับซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันถึงจะบุกไปคว้าชัยชนะได้แค่เพียงนัดเดียวครับแต่ก็เสมอไปถึง 3 นัดแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราดูอัตราการทำเงินนะครับผมจะเห็นได้เลยครับว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจ มากๆเพราะสามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 3 นัดครับเสมอคืนทุนเราไป 2 นัด แล้วก็ยังไม่สามารถกินเงินเราไปได้เลยสำหรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซส่วนเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันไปแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่0-0เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็ต้องกลับไปเตะที่บ้านของเอเวอร์ตันบ้างครับสำหรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับสามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดครับซึ่งอัตราการทำเงินของเขานะครับผมสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้ถึง 3 นัด เสมอกันไป 1 นัดครับแล้วก็เสียเงินให้กับเขาไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นสำหรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซในวันนี้ เราไปดู Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดครับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันของเรานั้นค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ 3 นัดเสมอกัน 2 นัด และยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมเยือนเลยสักนัดเดียว ซึ่งถ้าเราดูอัตราการทำเงินนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันของเราที่สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 4 นัดเสมอคืนทุนเรามา 1 นัดครับและยังไม่เคยเสียเงินให้กับทีมเยือนเลย ส่วนเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นคริสตัลพาเลซที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่0-0เราไปดูผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับในวันนี้เนี่ยมีตัวเจ็บเพียง 2 คนเท่านั้นครับคนแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของเดเรอันรีที่มีอาการบาดเจ็บที่สะโพกแต่อีกไม่กี่วันนั้นก็จะสามารถลงสนามกลับมาช่วยทีมได้แล้ว ส่วนคนสุดท้ายนะครับของเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันก็จะเป็นทางด้านของแอชลีย์ยังนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้ระบุมาว่าจะมีอาการบาดเจ็บในช่วงบริเวณไหนครับและจะกลับมาลงสนามได้ก็ช่วงสิ้นเดือนมกราคม 2567 นี้เอง เราไปดูทางด้านตัวเจ็บของทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งคนแรกนำทัพมาด้วยแซมจอห์นสโตนครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณขา ตามมาด้วยร็อบโฮลดิ้งที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าครับและสำหรับทางด้านของนาธานเฟอร์กูสันเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายหรือว่าบริเวณต้นขาด้านหลัง ส่วนคนที่ 4 ตามมาด้วยโจเอลวอตนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณขา และคนที่5เนี่ยจะเป็นทางด้านของรักชารีครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่าเอ็นร้อยหวายนะครับผมและจะกลับมาลงสนามได้ก็ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2567 และคนสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของอูมาดูคูเร่ครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายในฤดูกาลนี้ก็ไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้เลยนะครับผมก็ต้องรอเล่นกันในฤดูกาลหน้าเลยทีเดียว แล้วสำหรับเรทกับตารางราคาแฮนดิแคปในคู่นี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับขึ้นไปต่ออยู่ที่ 2 ราคา แล้วในราคาแรกก็เปิดออกมาให้เอเวอร์ตันครับขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนในราคาที่ 2 นั้นก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงราคาปอเท่านั้น เราไปดูเรทราคา1คูณ2กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยเปิดออกมาให้เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นราคาจ่ายอยู่ที่ 1.9 ส่วนถ้าผลออกมาเสมอครับราคาจ่ายขึ้นไปอยู่ที่ 3.2 และถ้าเป็นทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนั้นสามารถบุกมาคว้าชัยชนะไปได้เนี่ยเรทกับค่าน้ำเนี่ยก็จะพุ่งไปได้ที่ 1.3 และสำหรับบอลเต็งในคู่นี้นะครับผมซึ่งนัดนี้เนี่ยเป็นนัด replay ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้เนมว่าเราหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำดีกว่าครับเพื่อนๆคู่นี้เนมมองว่าสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งเนี่ยไม่แพงจนเกินไปสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่แรกสำหรับวันนี้เราไปลุยกันต่อในคู่ที่2เลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่2ก็ยังคงอยู่กันในศึก เอฟเอคัพนะครับผมอยู่กันในบ้านของแบล็คพูลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เราไปดูสถิติของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งไปดูเจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลครับในฤดูกาลนี้เนี่ยในอังกฤษลีกวันนั้นอยู่อันดับที่8ของตารางลงสนามไปแล้ว27นัดคว้าชัยชนะมาได้12เสมอไป6แล้วก็แพ้ไป9นะครับผมซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 44.4% แล้วสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยนะครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว15นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง10นัดครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปเพียง3นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 66.7% ส่วนทีมเยือนอย่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับผมในฤดูกาลนี้เนี่ยศึกพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับที่15ครับลงสนามไปแล้ว20นัดคว้าชัยชนะมาได้5นัดเสมอไป5แล้วก็แพ้ไปถึง10นัดซึ่ง win rate นั้นขึ้นไปได้ที่ 25% ส่วนสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมถึงจะเล่นในลีกใหญ่เนี่ยแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับเพราะมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว10นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง2นัดเท่านั้นเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง6นัดซึ่ง win rate ของเขานั้นขึ้นไปได้เพียง 20% เท่านั้นแต่ว่าถึงตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะน้อยเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมว่าทางด้านฟอเรสต์เนี่ยเขาเล่นอยู่ในลีกใหญ่ครับส่วนเจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลเนี่ยเล่นอยู่ในลีกวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับผมเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านกันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งเจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลเนี่ยถ้าเราดู5นัดล่าสุดถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเลยเพราะสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งอัตราการทำเงินก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง4นัดส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับเราดูเพียง5นัดล่าสุดก็พอแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ทั้ง5นัดเลยครับไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่งอัตราการทำเงินของเขาก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ทั้ง5นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอ็กเซเตอร์แต่ว่าก็เป็นเจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-0นัดนี้ก็ชนะทั้งสกอร์แล้วก็ราคาแฮนดิแคปที่ตั้งเอาไว้เลยนะครับผมเพราะตั้งเอาไว้ให้เจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ได้แค่เพียง1ลูกเราไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างลีกใหญ่ๆอย่างพรีเมียร์ลีกกันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่ง5นัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยคว้าชัยชนะไปได้เพียง2นัดเท่านั้นเสมอกัน1นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดครับซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้2นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแบล็คพูลครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่2-2แต่ว่าเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างแบล็คพูลนะครับผมที่สามารถบุกมาทำเงินทำกำไรได้อย่างเต็มคำเลยครับเพราะเปิดมาเนี่ยเป็นราคารองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง ส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับผมถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะ 5 นัดล่าสุดที่ฟอเรสต์ออกไปเตะนอกบ้านเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอกัน 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 นัดครับซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้เพียง 2 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดฟอเรสต์เองนั้นมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของนิวคาสเซิลครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นฟอเรสต์ที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่ 3-1 เลยครับสำหรับทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เราไปดูตัวเจ็บของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลครับก็ยังไม่มีตัวเจ็บออกมาให้เราได้เห็นกันเพราะฉะนั้นเราไปดูตัวเจ็บของทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กันต่อเลยดีกว่าเราไปเริ่มที่คนแรกเลยครับซึ่งคนแรกจะนำทัพมาด้วยอาโวนิยี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้ระบุไว้นะครับว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณไหนแต่ว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยก็สามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมของเขาได้แล้วและคนต่อไปครับตามมาด้วยเฟริเป้ที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าก็ไม่ได้ระบุไว้ว่ามีอาการบาดเจ็บที่ไหนนะครับผมและคนที่3เนี่ยจะเป็นทางด้านของดีวอกโอริกี้ครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแต่ว่าก็ไม่ได้ระบุว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเมื่อไหร่และคนสุดท้ายของทีมเยือนอย่างฟอเรสต์เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของแอนโทนีเอรังกาครับที่มีอาการบาดเจ็บจากการถูกกระแทกนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเดือนไหนเพราะฉะนั้นนะครับเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่าซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้ทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ครับขึ้นไปต่ออยู่ที่2ราคาแล้วสำหรับในราคาแรกนะครับผม Nottingham Forest ก็เปิดมาเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับส่วนในราคาที่2นั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเราไปดู rate ราคา1คูณ2กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างแบล็คพูลครับ rate ตั้งมาที่ 3.3 นะครับผมแต่ถ้าผลคู่นี้ออกมาเสมอกันก็ขึ้นไปได้รับที่ 3.4 แล้วถ้าเป็นทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest เนี่ยสามารถบุกมาคว้าชัยชนะไปได้นะครับผมไม่ว่าจะกี่ลูกก็ช่างเนี่ยคุณจะได้รับอยู่ที่ 1.8 แล้วสำหรับบอลเต็งในคู่นี้นะครับผมคู่ที่ 2 ของเรานั้นเนมก็จะขอหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำอีกแล้วครับเพื่อนๆเนมมองว่าคู่นี้สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ในนัดนี้เนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่ 2 ของเราเราไปลุยกันต่อในคู่ที่ 3 เลยดีกว่านะครับผมซึ่งในคู่ที่3เนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกโกปาเดเรสเปนนะครับอยู่กันในบ้านของโอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซียดาดเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเริ่มจากเจ้าบ้านครับอย่างโอซาซูน่านั้นน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเพราะฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางลงสนามไปแล้ว 19 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 6 นัดเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไปถึง 9 นัดครับซึ่ง win rate เนี่ยขึ้นไปได้เพียง 31.6% แล้วสถิติการเล่นในบ้านนะครับผมก็ถือว่าดูดีอยู่พอสมควรครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 10 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ 3 นัดเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 4 นัดซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 50% ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างโซเซียดาดนะครับผมถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเลยเพราะในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของลาลิก้าสเปนครับลงสนามไปแล้ว 20 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 8 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไป 4 นัดซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 40% ส่วนสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว 10 นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง 3 นัดเท่านั้นเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดซึ่งแน่นอนว่า win rate เนี่ยขึ้นไปได้เพียง 30% เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่ากันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยเพราะคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้แค่เพียง 2 นัดเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของบาร์เซโลนาแน่นอนว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าครับที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-0นะครับผมชนะทั้งสกอร์แล้วก็ราคาแฮนดิแคปที่ตั้งเอาไว้เลยครับเราเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่งแต่จบสกอร์ไปได้ที่2-0ครับงานนี้ก็รับทรัพย์กันไปแบบเต็มๆคำส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันครับโอซาซูน่าเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งอัตราการทำเงินก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 3 นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอัลเมเรียครับแต่ว่าก็เป็นเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านมาได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่1-0นัดนี้ก็ชนะทั้งสกอร์แล้วก็ราคาแฮนดิแคปเลยนะครับผมแต่ว่าชนะราคาแฮนดิแคปเนี่ยได้กินไปได้แค่เพียงครึ่งเดียวเราไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างโซเซดัดกันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง 5 นัดล่าสุดของเขาก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอไป 3 นัดครับแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแต่ว่าอัตราการทำเงินเนี่ยไม่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้สักนัดเดียวเลยครับแล้วก็เสมอคืนทุนเรามาได้แค่เพียงนัดเดียวแล้วสำหรับฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับผมถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดก็ดูดีขึ้นมานิดนึงครับถือว่าประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะสามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดครับแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งอัตราการทำเงินก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ 2 นัดเสมอคืนทุนมา 1 นัดครับแล้วก็ทำเราเสียเงินกับเขาไป 2 นัดและสำหรับนัดล่าสุดนะครับมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของอาร์ติกบินเบาครับแต่ว่าก็เป็นเจ้าบ้านอย่างบินเบาที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-1นัดนี้ก็เป็นบินเบานะครับผมที่ชนะทั้งสกอร์แล้วก็ชนะราคาแฮนดิแคปที่ตั้งเอาไว้เลยครับพอเปิดมาให้บินเบาเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่แค่เพียงราคาปอและสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าเนี่ยคว้าชัยชนะมาได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอไป 1 นัดครับแล้วก็แพ้ให้กับโซเซียดาดไปถึง 3 นัดซึ่งอัตราการทำเงินนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นทีมเยือนอย่างโซเซียดาดครับที่สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 3 นัดส่วนเจ้าบ้านของเราเนี่ยทำเงินทำกำไรไปได้แค่เพียง 2 นัดเท่านั้น แล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นโอซาซูน่าที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรอัลเซโซดัดแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่1-1แต่ถ้าทางด้านของอัตราการทำเงินเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเจ้าบ้านของเราครับที่สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ครึ่งหนึ่งเพราะเปิดมาเป็นราคารองโซเซดัดอยู่ที่รองปอเราไปดูผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าเสียนักเล่นบาดเจ็บไปเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับนั่นจะนำทัพมาด้วยโยฮันโมฮิก้าที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นข้อต่อแล้วน่าจะกลับมาลงสนามได้ก็ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ส่วนตัวเจ็บของทีมเยือนอย่างโซเซดัดในวันนี้นะครับผมก็เสียตัวเจ็บไป3คนครับและคนแรกครับจะเป็นทางด้านของคูบะที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อนะครับผมแล้วยังระบุไม่ได้ด้วยว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเดือนไหนส่วนคนที่2ของโซเซดัดนะครับตามมาด้วยทางด้านของอูมาซาดิกครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขาแต่ว่าก็จะสามารถกลับมาลงสนามได้ก็ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ส่วนคนสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของมาตินเมอร์เครานครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าแต่ว่าช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยก็จะสามารถกลับมาลงช่วยทีมได้เหมือนเดิมเราไปดูเรทกับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้ทีมเยือนอย่างโซเซดัดครับขึ้นไปต่ออยู่ที่3ราคาแล้วในราคาแรกเนี่ยก็เปิดออกมาให้โซเซดัดขึ้นไปต่ออยู่ที่ราคาปอส่วนในราคาที่2นั้นครับเป็นราคาเสมอและราคาสุดท้ายนั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและสำหรับเรท1คูณ2นะครับผมในคู่นี้เนี่ยให้เจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าครับเรทพุ่งทะยานไปได้ที่ 2.9 และถ้าผลคู่นี้ออกมาเสมอกันเนี่ยเรทก็จะพุ่งไปได้ที่ 3.0 ครับส่วนถ้าเป็นทีมเยือนอย่างโซเซดัดบุกมาคว้าชัยชนะไปได้คุณก็จะได้เรทอยู่ที่ 2.3 และสำหรับในคู่นี้นะครับผมโคปาเดลเรย์สเปนเนี่ยก็เป็นนัด 16 ทีมสุดท้ายแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนมขอเลือกลองไปที่เจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าดีกว่าครับเป็นราคารองปอเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่นี้เราไปลุยกันต่อในคู่ที่4เลยดีกว่านะครับผมซึ่งในคู่สุดท้ายของเราเนี่ยเนมก็ยังคงอยู่กันในศึกโคปาเดเรสเปนนะครับอยู่กันในบ้านของคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบาเยกาโนแล้วสถิติล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมไปดูทางด้านของเจ้าบ้านอย่างคิโรนากันก่อนเลยครับซึ่งค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยเพราะในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่อันดับที่1ของลาลิกาสเปนมีโอกาสลงสนามไปแล้ว20นัดนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้15เสมอไป4แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขาเนี่ยก็พุ่งทะยานไปได้ที่ 75% ส่วนสถิติการเล่นในบ้านของคิโรนาเนี่ยน่าไว้วางใจมากๆเลยครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว10นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง8นัดเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขานั้นก็พุ่งทะยานไปได้ที่ 80% แล้วสถิติของทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยเพราะในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่อันดับที่11ของลาลิกาสเปนแล้วมีโอกาสลงสนามไป19นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง5นัดเท่านั้นเสมอไป8แล้วก็แพ้ไป6นัดซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้เพียง 6.3 แต่ว่าสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว10 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้4ครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปเพียง3นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขานั้นก็พุ่งทะยานมาได้ที่ 40% เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างคิโรนากันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู5นัดล่าสุดก็เพียงพอแล้วครับแน่นอนว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้3นัดเสมอกัน2นัดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่งอัตราการทำเงินนะครับผมทางด้านคิโรนาเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้3นัดเสมอคืนทุนเรามา1นัดครับแล้วก็ทำเราเสียเงินให้กับไปเพียงนัดเดียวแล้วก็เป็นเมื่อนัดล่าสุดนี้เองนะครับผมที่มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของอัลเมเรียแต่ว่าไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จนะครับผมทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่0-0ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับผมดูเพียง5นัดล่าสุดก็เพียงพอแล้วครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถเปิดบ้านคว้าชัยชนะมาได้ถึง4นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็ยังไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่งอัตราการทำเงินนะครับผมทางด้านคิโรนาเนี่ย5นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนั้นก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง4นัดครับแล้วก็ทำเราเสียเงินไปเพียงนัดเดียวแล้วเมื่อนัดล่าสุดครับคิโรนามีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนมตาหมีแอตมาดริดนะครับผมแน่นอนว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างคิโรนาที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่4-3 แล้วสำหรับในนัดนี้เนี่ยก็ชนะทั้งสกอร์แล้วก็ชนะทั้งราคาแฮนดิแคปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านอย่างคิโรนาเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนกันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู5นัดล่าสุดถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้แค่เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้แค่เพียงนัดเดียวแล้วสำหรับฟอร์มการเล่นของทีมเยือนอย่างบาเยกาโนนะครับผมถ้าเราดู5นัดล่าสุดก็ยังคงน่าเป็นห่วงมากๆครับสามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้2นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดซึ่งอัตราการทำเงินก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆไปได้2นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมบาเยกาโนก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของฮูเอสกาครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบ90นาทีไปแล้วเนี่ยจบสกอร์ไปได้ที่0-0เราไปดู head to head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างคิโรนาเนี่ยถ้าเราดู5นัดล่าสุดก็ถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะสามารถคว้าชัยชนะมาได้แค่เพียงนัดเดียวครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ให้กับบาเยกาโนไปถึง2นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดของเขานะครับผมก็เป็นลาโยบาเยกาโนครับที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคิโรนาแต่ว่าเป็นคิโรนาครับที่สามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่2-1เราไปดูผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างคิโรนาในวันนี้เนี่ยก็เสียผู้เล่นไปเพียง2คนเท่านั้นครับและคนแรกเนี่ยนำทัพมาด้วยโทนี่วิลล่าที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าครับส่วนคนสุดท้ายครับก็จะเป็นทางด้านของเดวิสโลเปสที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อครับแต่ว่าก็สิ้นเดือนมกราคม 2567 เนี่ยก็จะกลับมาลงสนามได้เหมือนเดิมแล้ว เราไปดูตัวเจ็บของทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนกันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งในวันนี้ก็จะเสียทางด้านของออสการ์เทโจครับที่มีอาการบาดเจ็บทางร่างกายนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับผมว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเดือนไหนครับเพราะฉะนั้นเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างคิโลนาครับขึ้นไปต่ออยู่ที่3ราคาแล้วในราคาแรกเนี่ยก็เปิดมาให้คิโลนาขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกส่วนในราคาที่2ครับไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งลูกเท่านั้นและในราคาสุดท้ายก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกและสำหรับ rate 1คูณ2ในคู่นี้นะครับผมเปิดมาจ่ายให้คิโลนาเนี่ยเพียง 1.7 เท่านั้นแล้วถ้าคู่นี้ผลเสมอนะครับผมเขาก็จะจ่ายให้คุณอยู่ที่ 3.7 ครับแต่ว่าถ้าเป็นทีมเยือนอย่างบาเยกาโนบุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จเขาก็จะขึ้นไปจ่ายให้คุณอยู่ที่ 4.2 แล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมซึ่งเนมมองว่าทีมเยือนอย่างบาเยกาโนเนี่ยในนัดนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับเพื่อนๆพอเข้ามาถึงรอบ 16 ทีมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนมขอเลือกเป็นที่บอลรองอย่างบาเยกาโนครับเป็นราคารองอยู่ที่ครึ่งควบลูกเนมมองว่าสามารถทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆถ้าคิโรนาชนะเนี่ยเนมมองว่าชนะได้แค่ไม่เกิน1ลูกเท่านั้นสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเราแล้วสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเนมจะมาพูดบทสรุปวิเคราะห์ของวันนี้ครับให้เพื่อนๆได้รับฟังและนำไปลงทุนกันแบบสั้นๆอีกหนึ่งรอบก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในคู่แรกเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึก เอฟเอคัพอยู่กันในบ้านของเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซและสำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเรานะครับผมซึ่งคู่นี้เนมจะหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำครับเพื่อนๆเนมมองว่าสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งนะครับผมคู่นี้เนี่ยทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับสำหรับในบอลเต็งคู่แรกของเราเราไปลุยกันต่อในคู่ที่2เลยดีกว่านะครับผมซึ่งในคู่ที่2เนี่ยเนมก็ยังคงอยู่กันในศึก เอฟเอคัพซึ่งอยู่กันในบ้านของแบล็คพูลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์แล้วสำหรับบอลเต็งในคู่ที่2ของเรานะครับผมซึ่งคู่นี้เนมก็จะหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำอีกแล้วครับเพื่อนๆเนมมองว่าสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมในศึก เอฟเอคัพเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่2เพื่อไม่เสียเวลาทุกท่านนะครับผมเราไปลุยกันต่อในคู่ที่3เลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่3เนมได้พาทุกท่านเนี่ยมาตะลุยศึกโกปาเดเรสเปนนะครับอยู่กันในบ้านของโอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซียดาดและสำหรับบอลเต็งในคู่ที่3ของเรานะครับผมซึ่งคู่นี้เนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่ามีดีในบ้านครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนมจะเลือกลงทุนไปที่บอลรองอย่างโอซาซูน่าเป็นราคารองอยู่ที่ราคาปอเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนเราไปลุยกันต่อในคู่ที่4เลยดีกว่านะครับผมซึ่งในคู่สุดท้ายของเราเนี่ยก็ยังคงอยู่กันในศึกโกปาเดเรสเปนครับอยู่กันในบ้านของคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโน แล้วสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเรานะครับผมซึ่งคู่นี้เนี่ยเนมมองว่าค่อนข้างที่จะตึงมากๆครับเพราะฉะนั้นเนมจะขอเลือกลงทุนไปที่บอลรองอย่างบาเยกาโน่ครับเป็นราคารองอยู่ที่ครึ่งควบลูกทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเราก็จบลงแล้วนะครับผมบทวิเคราะห์ที่เราได้หยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านหวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผมขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบถ้วนหน้าส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งหรือว่าบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยและนักลงทุนท่านใดนะครับผมที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม VIP ดูครับผมรับประกันให้เลยครับว่าถ้าทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกที่ถูกเวลานะครับผมสรุปผลสิ้นเดือนนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือรับทรรศนะบอลสูงแรกสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับผมและท่านใดเนี่ยที่เป็นสายบอลสดไม่ควรพลาดเลยครับในกลุ่มเรามีบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนซึ่งผมและทีมงานนักวิเคราะห์ระดับเอเชียนะครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันครับหากท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยแล้วในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังกันใหม่ในทุกๆวันแล้วสำหรับในวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปจริงๆแล้วนะครับผมสวัสดีครับ